ครับวันนี้เราจะมาดูการเปลี่ยนจอและก็บอดี้ฝาหลังของมือถือ vivo กันนะครับ ตัวนี้เป็น vivo รุ่นเก่านะ เป็น vivo วาย ห้าห้า นะครับ ซึ่งมือถือรุ่นเก่าเนี่ย เวลาเปลี่ยนจอจะยากกว่ารุ่นใหม่นะ เพราะว่าสายแพรเนี่ยมันจะทำการแยกกันนะครับ มันจะไม่ มันจะไม่เป็นเส้นเดียวเหมือนกับรุ่นใหม่ละนะครับ มือถือรุ่นเก่าเนี่ย โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันครับ วิธีการเปลี่ยนทำยังไง ตัวนี้จะทำการเปลี่ยนจอ เปลี่ยนบอดี้แล้วก็ฝาหลังเลยนะครับ เพราะว่าที่ดูตอนนี้ตัวฝาหลังแล้วก็ตัวขอบของตัวเครื่องเนี่ยหรือเรียกว่าบอดี้เนี่ยมันเยินไปแล้วนะครับ เจ้าของเครื่องบอกว่าเปลี่ยนทั้งชุดเลยนะครับ หลังจากเปลี่ยนตัวจอบอดี้ฝาหลังเสร็จเรียบร้อยนะครับ จะเหมือนเครื่องใหม่แกะกล่องเลยนะนะครับ เพราะว่าตัวโครงแล้วก็ชุดจอเนี่ยใหม่ทั้งหมดเลย อ่าโอเค ขั้นแรกก็เอาถาดซิมออกนะครับ จากนั้นก็ใช้เล็บเลาะบริเวณฝาหลังออกนะครับ ฝาหลังของมือถือรุ่นเก่าจะแน่นมากนะนะครับ ดังนั้นค่อยๆงัดขึ้นนะครับแบบนี้ อ่าเพราะว่าเขาออกแบบมาเหมือนกับว่าพยายามให้มันบางที่สุดนะครับ ดังนั้นจะฟิตมากนะครับ นะตอนนี้ก็ค่อยๆงัดนะครับ ค่อยๆงัด ดูเป็นแนวทางนะครับ มือถือแต่ละรุ่นจะต่างกันไม่เยอะนะ แต่ว่ามือถือรุ่นใหม่นี่ฝาหลังบางรุ่นจะมีสองชั้นนะครับ ฝาหลังบางรุ่นสองชั้นก็คือเราจะทำการเลาะฝาหลังชั้นนอกออกถึงจะเจอฝาหลังชั้นในค่อยถอดน็อตได้ แต่ถ้ามือถือรุ่นเก่าจะเป็นฝาหลังชั้นเดียวแบบนี้แหละนะครับ แต่จะไม่ยากตรงที่เปลี่ยนจอเพราะว่าเราต้องทำการรื้อทั้งหมดเลย ในการทำตัวนี้เดี๋ยวผมจะอธิบายเป็นจุดๆไปนะครับ ก็พยายามดูให้จบนะท่านไหนที่มาเยี่ยมชมนะครับ เสียสละเวลานิดนึงนะ ดูเป็นแนวทางนะครับ อย่างน้อยถ้าเราแก้ปัญหาของเครื่องของตัวเองนะครับ หรืออาจจะดูเป็นแนวทางเพื่อแก้ไขให้คนอื่นนะครับ ก็จะได้เห็นว่าเออเวลาทำทำยังไง มีเทคนิคอะไรบ้างอะไรประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ดูกันอ่าโอเคออกมาแล้วอ่าทีนี้เดี๋ยวเราจะทำการย้ายตัวแผงวงจร ย้ายแบตเตอรี่ ย้ายพวกสายแพรต่างๆ ไปที่บอดี้ตัวใหม่นะครับ ก็ทำการคลายน็อตที่แผงวงจรเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน หลังจากคลายน็อตเสร็จเรียบร้อยนะครับ ต่อไปเราจะมาดูวิธีการเอาแบตออกนะครับ มือถือ Oppo vivo เนี่ยเราสามารถดึงทำการดึงแบตได้นะ ก็ทำการลอกสติกเกอร์ที่เป็นสีเขียวตรงนี้ครับ ลอกขึ้น พอดีเครื่องนี้มันเก่ามากนะครับ กาวมันก็เลยเหนียวมากเนี่ย เห็นไหม พอลอกขึ้นมาเสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวสักครู่นะ เนี่ยครับ ให้ทำการบีบบีบบริเวณฝั่งที่เป็น ซองพลาสติกใหญ่ไว้นะครับ เสร็จแล้วให้ดึงเฉพาะสีเขียว นะครับ เดี๋ยวขอเอาตัวจิ้มถาดซิมออกก่อน เวลาเราดันซิมมันจะมาดันตัวนี้แหละนะครับ เนี่ย ก็ทำการบีบแล้วก็ทำการดึงเลย แบบนี้นะครับ เห็นไหม แล้วค่อยลอก เราจะเห็นว่าแบตเนี่ยมันจะไม่บวมไม่งอไม่บิดเท่าไหร่นะ นะครับ มันจะไม่เหมือนกับรุ่นของพวกซัมซุงพวกนั้นนะนะครับ พวกนั้นจะไม่มีตัวดึงต้องอาศัยเครื่องมือช่วยอย่างเดียว นะครับ โอเค ทีนี้ที่แผงวงจรนี่บางจุดมีน็อตเล็กๆนะครับ ต้องดูดีๆนะ เช่นตัวนี้ผมดูเนี่ยมีน็อตเล็กตัวหนึ่งนะ อ่า จากนั้นก็ทำการยกแผงวงจรขึ้นแบบนี้ได้เลย นะครับ ก็ทำการเอาสายแพออกทุกตัวก่อนนะครับ งัดออก ส่วนเส้นดำๆที่ติดอยู่ที่แผงวงจรวิ่งมาด้านล่างนี้ตัวนี้เป็นเสาสัญญาณนะครับ ระวังอย่าให้ขาดนะ มันจะเป็นลักษณะกดลงนะครับ อ่า ตรงหัวใส่เนี่ย เราก็สามารถงัดออกได้เลยนะครับ แต่อย่าให้ขาดนะ ถ้าขาดนี่จะทำให้มือถือไม่มีคลื่นนะครับ สัญญาณอ่อนไปเลยนะครับ หรือไม่มีสัญญาณเลย โอเค ต่อมาเราจะมาย้ายตัวสวิตช์ปิดเปิดนะครับ จากแผงเก่าไปใส่ตัวบอดี้ใหม่นะครับ จากบอดี้เก่าเนี่ย สายเส้นนี้ระวังนะครับ อย่าให้ขาดนะ ในการย้ายนะครับ ถ้าท่านไหนดูแล้วนะครับ ก็ถ้าเส้นนี้ขาด นะครับ อะไรก็ประมาณสักร้อยกว่าบาทนะ สั่งมาเปลี่ยนนะครับ แต่ถ้าให้ช่างเปลี่ยนให้ก็ประมาณสักสามร้อยกว่าบาทนะครับ เพราะเขาต้องบวกค่าแรงอย่างต่ำละสองร้อยนะครับ ในการทำเนี่ย อ่า แต่ถ้าถ้าเราทำเองก็สั่งอะไรประมาณร้อยอาจจะร้อยกว่านะครับ รวมค่าจัดส่งเนี่ยเกือบสองร้อยแหละนะ เฉพาะสายแพรตัวนี้นะนี่ สายแพรปิดเปิดตัวเนี้ย นะครับ ย้ายมาเสร็จเราก็เอามาใส่ที่บอดี้ตัวใหม่นะครับ ก็วางลงให้ตรงตำแหน่งเดิมนะครับ มันจะมีจุดให้ใส่อยู่นะ มันจะมีจุดบังคับอยู่นะครับ โอเค เสร็จเรียบร้อย ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูการย้ายอุปกรณ์ตัวต่อไปครับ อ่าต่อไปเราจะย้ายสายแพรชุดแผงก้นชาร์จนะครับ ชุดนี้จะเป็นชุดแผง ตูดชาร์จนะครับ แล้วก็ลำโพงใหญ่นะ ลำโพงใหญ่ก็คือลำโพงที่เราเปิดเพลงนะครับ เปิดพวก YouTube อะนะครับ ส่วนชุดแผงก้นชาร์จตัวนี้จะเป็น จุดที่แพรจอนะครับ ต่อเข้าด้วยนะครับ แล้วก็ชุดไมค์อะไรอยู่ตรงนี้ทั้งหมดนะ อ่า ถ้าสายเส้นนี้ขาดก็คือ ต้องเปลี่ยนยกนะครับ เปลี่ยนยกเลย เฉพาะสายเส้นนี้ก็ราคาประมาณสัก สามสี่ร้อยนะครับ ถ้าเราให้ช่างเปลี่ยนให้ก็ตกประมาณสักห้าหกร้อย ในการเปลี่ยนซ่อมแต่ละครั้งนะครับ ในการบริการเนี่ยช่างเขาจะคิดเริ่มต้นที่สองร้อยบาทนะครับ หรืออาจจะสามร้อยนะ ถ้าได้ซ่อมเกี่ยวกับพวกอุปกรณ์ฮาร์ดแวร์พวกนี้ นะครับ ฮาร์ดแวร์ก็คือการเปลี่ยนอะไหล่นะครับ แต่ถ้าเป็นซ่อมเกี่ยวกับพวกซอฟต์แวร์ก็อาจจะเป็นพวก การแก้ปัญหานะครับ ใช้โปรแกรมซ่อมพวกนั้นเป็นการซ่อมเกี่ยวกับระบบ ซอฟต์แวร์นะครับ ก็อาจจะราคาหนึ่ง ก็แล้วแต่นะครับ แล้วแต่ช่างด้วย นะครับ อ่าโอเค ตอนนี้ก็ค่อยๆนะครับ อย่าให้สายขาดนะ ค่อยๆลอกนะครับ กาวที่เขาติดมาจากโรงงานจะแน่นหน่อยนะครับ อันนี้ก็ ค่อยๆทำ จากนั้นเราก็นำกลับไปใส่ตัวบอดี้ตัวใหม่ นะครับ ก็จัดตำแหน่งให้มันตรงกับตำแหน่งเดิมนะ อ่า ถ้ากาวมันไม่ค่อยเหนียวเท่าไหร่ก็เราสามารถเอากาวยางติดเพิ่มได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นจุดบริเวณของสายแพรหรือบริเวณจุดจุดนี้ก็ได้นะครับ แต่ห้ามกาวตาช้างนะครับ กาวร้อนไม่ได้นะ จะทำให้แผงวงจรไหม้เลยนะครับ ต้องใช้กาวยางเท่านั้นนะครับ กาวยางก็คือกาวที่เราใช้ในการติดจอนั่นแหละครับ สามารถมาใช้ในการติดพวกนี้ได้เหมือนกัน อ่าโอเค ทีนี้เดี๋ยวเราจะไปทำการติดจอนะครับ ทีนี้หลังจากเราย้ายอะไหล่จากบอดี้ตัวเก่ามาเรียบร้อยก็ทำการลงกาวนะครับ เพื่อทำการติดจอตัวใหม่ กาวที่ผมใช้ผมใช้สองตัวนะ คือกาวดำนะครับ ใช้ทาบริเวณขอบด้านในนะครับ เพราะว่ากาวดำเนี่ยมันจะแน่นกว่ากาวใสนะ นะครับ มันจะแน่นกว่า หลังจากเราเอากาวดำทาบริเวณขอบด้านในเสร็จเรียบร้อยก็เอากาวใสนะครับ ทาขอบด้านนอกทำไมไม่ใช้กาวดำเลย เนื่องจากว่าจอมันเป็นขอบสีขาวนะครับ จอเป็นสีขาว ถ้าเราทาสีดำลงไปมันจะทำให้ ไม่สวยนะครับ อ่า ดังนั้นก็ ต้องใช้กาวใสช่วยแบบนี้นะครับ อ่าโอเคก็ทำการทากาวให้ให้ทั่วขอบนะครับ เยอะหน่อยก็ได้ไม่เป็นไรนะครับเวลาเรากดกาวกดจอลงเนี่ยมันจะทำการบีบกาวออกบริเวณขอบด้านนอกเราก็สามารถลูบออกได้ นะครับ อ่าเราสามารถลูบออกได้นะครับมันจะไม่เหมือนกับกาวตาช้างนะ กาวยางเนี่ยถ้ามันออกด้านนอกเราสามารถลูบออกได้เลยนะครับแต่ถ้าตัวไหนที่มันติดอยู่ด้านในจะแน่นเลยนะครับ หลังจากลงกาวที่บอดี้เสร็จต่อไปเราก็จะทำการนำจอมาประกอบเข้านะครับ ก็ทำการลอกสติกเกอร์บริเวณจอออกนะจอตัวนี้ผม test มาแล้วนะครับ จอที่เราจะทำการประกอบเข้าเนี่ยเวลาสั่งมาต้องทำการทดสอบก่อนนะครับ อ่าพอดีผมทดสอบกับเครื่องตอนที่ยังไม่ได้ทำการย้ายนะครับแต่ตอนนี้ทดสอบแล้ว ก็ลอกสติกเกอร์ตัวนี้ออกถ้าลอกแบบนี้ประกันจอหายทันทีนะเวลาเราสั่งมานะครับ ส่วนเวลาเราเปลี่ยนแล้วนี่การประกันของลูกค้าเนี่ยอันนี้คือขึ้นอยู่กับช่างนะครับว่าช่างจะรับประกันไหมนะครับอาจจะประกัน test ก็ได้นะครับเช่นของผมเนี่ยผมประกัน test อย่างเดียวนะก็คือประกันตอนที่มารับเครื่องเนี่ยก็ต้องทดสอบเครื่องเลยนะครับว่าโอเคไหมนะครับ แต่ถ้ารับเครื่องไปแล้วเนี่ย บอกว่าจอมีปัญหาอันนั้นมันขึ้นอยู่กับการใช้งานของคนใช้ละนะครับ เพราะว่าบางทีเขารับไปเขาอาจจะทำหล่นทำแตกนะครับจอเป็นเส้นมาบอกว่ามันเกิดขึ้นเองอันนี้เป็นไปไม่ได้นะครับ เพราะว่าเราทำการ test ก่อนประกอบอยู่แล้ว นะครับหรือถ้าท่านสั่งมาเปลี่ยนเองก็ต้องทดสอบก่อนนะครับ อ่าหลังจากเราวางจอลงเสร็จเรียบร้อยก็ทำการลูบกาวแบบนี้นะครับสามารถลูบออกได้เลยบริเวณจุดไหนที่กาวมัน เยอะจนเกินไปมันจะทำการบีบไล่ออกมานะครับแล้วก็ทำการลูบออกแบบนี้ อ่าโอเคจากนั้นก็นำ อุปกรณ์ส่วนอื่นมาใส่เพิ่มครับตัวนี้เป็นลำโพงหูฟังนะนี่ นะครับด้านบนนะ อ่าถ้าเราไม่ใส่ตัวนั้นเวลาคุยไม่ได้ยินเสียงนะครับ ก็ทำการย้ายมาใส่เหมือนกัน เสร็จแล้วก็ทำการนำแผงวงจรมาประกอบเข้าครับ ก็จะดูเหมือนยากนะครับแต่ก็ไม่ยากเท่าไหร่หรอกนะครับแต่ต้องอาศัยประสบการณ์นะ ต้องอาศัยประสบการณ์นะครับ ถ้าดูคลิปแล้วทำเองเลยก็ได้ครับแต่ต้องใจเย็นๆนะครับ เพราะว่าการทำพวกนี้มันเป็นอุปกรณ์ชิ้นเล็กมากนะ นะครับอุปกรณ์ชิ้นเล็กมากต้องอาศัยประสบการณ์ในการทำค่อยๆสะสมความรู้ไปครับ ตอนนี้ความรู้ในช่องสอนonline สองพัน เกือบ สามพัน คลิปแล้วนะครับ ลงให้ดูทุกวันนะตอนนี้ นะครับ จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการแก้ปัญหาการซ่อมนะครับพวกมือถือ Android iPhone iPad นะครับ พวกคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กนะครับการแก้ปัญหาการซ่อมการ modify การปรับแต่ง นะครับอยู่ในช่องลองเลื่อนดูคลิปไหนที่น่าสนใจมีประโยชน์กับเรากดเข้าไปดูครับ อ่าอย่างน้อยก็สามารถนำไปใช้ เพื่อแก้ปัญหา ไม่ว่าจะเป็นของตัวเองหรือของญาติอะไรพวกนี้นะครับ ท่านไหนที่มาเยี่ยมชมก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับความรู้ดีๆมาเรื่อยๆเนาะนะครับโอเคหลังจากเราใส่แผงวงจรเสร็จก็ใส่แพรตัวนี้เป็นแพรของทัชสกรีนนะครับด้านบนเนี่ย อ่าก็ใส่ให้แน่นนะครับ ส่วนบริเวณแพจอนี่จะอยู่ด้านล่างนะ อ่าตัวนี้เป็นสายเสาสัญญาณนะครับ สายสัญญาณเครือข่าย ก็กดลงให้แน่นนะครับ บริเวณตรงแผงเนี่ย จากนั้นก็ไล่ขอบ ต้องเอาเข้าร่องนะครับ แบบนี้นะ ถ้ามันสายมันไม่เข้าร่องนะครับ เวลาเราใส่ฝาหลังจะใส่ไม่ได้เลยนะครับ กดไม่ลง เพราะว่ามันจะไปดันฝาหลังไว้ ฝาหลังมันเป็นฝาหลังที่แน่นมากนะครับสำหรับมือถือรุ่นเก่าเนี่ย จากนั้นก็ทำการใส่สายแพรตูดชาร์จเข้าที่แผงวงจรนะครับ แพรจอนี่จะใส่บริเวณด้านล่างของแพรตูดชาร์จนะ ถ้ากาวไม่ไม่อยู่แบบนี้นะครับ เราสามารถเอากาวยางติดเพิ่มได้นะครับนี่กาวยางตัวนี้ เนี่ยเราสามารถทาได้เลยนะครับ เพราะว่ากาวยางตัวนี้มันจะไม่มีผล นะครับ ก็คือทาลงไป แต่อย่าไปทาตรงแผงวงจรนะ ตัวนี้ก็คือตรงแพรตัวเนี้ย มันไม่มีผลนะครับ ถ้าเราทาลงไปก็ไม่เป็นไร ปกติเราอาจจะใส่กาวสองหน้าก็ได้นะครับ ตัวนี้สายแพรตัวนี้ไม่อยู่ก็สามารถทากาวเพิ่มได้เหมือนกันนะครับ บางท่านถามว่ากาวพวกนี้ไปซื้อมาจากไหน กาวพวกนี้เราสามารถสั่งได้ตามเน็ตนะครับ ใน Shopee ก็มีนะ ถ้ากาวดำเนี่ยพิมพ์คำว่า ที เจ็ดพัน นะครับ ตัว T แล้วก็พิมพ์ด้วย เจ็ด แล้วก็ ศูนย์ สามตัว ที เจ็ดพัน ส่วนกาวใสนะครับ กาวใสแบบนี้เป็น ที แปดพัน นะ ที แปดพัน หรืออาจจะเป็น บี แปดพัน ตัว B นะครับ B บอใบไม้เนี่ยนะ พิมพ์ลงไปเลยนะครับ ท่านก็จะเจอกาวเต็มเลย ถ้าเป็นหลอดเล็กๆแบบนี้ก็อาจจะเป็นหลอดละประมาณสัก สิบห้าถึงยี่สิบ บาทนะครับ ราคาหลอด แต่ว่ารวมส่งก็ตกประมาณ ห้าสิบหกสิบ นั่นแหละ เพราะว่าค่าส่งอย่างต่ำก็ สามสิบ ขึ้นแล้วนะ นะครับ ไม่มีขายตามร้านทั่วไปนะครับ ต้องสั่งสำหรับร้านอะไหล่มือถือเท่านั้นนะ กาวพวกนี้ หรือบางทีถ้าท่านสั่งจอเขาก็อาจจะแถมมาให้ แต่ถ้าเป็นหลอดเล็กมากๆเนี่ยใช้ไม่ได้นะครับ หลอดเล็กๆที่เขาแถมมาบางทีเนี่ยมันแถมหลอดเล็กๆมา อันนั้นใช้ไม่ได้นะครับ กาวพวกนั้นไม่อยู่นะ ส่วนหลอดใหญ่ที่ผมใช้เป็นกาวดำตอนนั้นหลอดหนึ่งก็ประมาณเกือบร้อยนะครับ รวมส่งมา อ่ะโอเค ตอนนี้ก็ ใส่เรียบร้อยนะครับ อ่ะเดี๋ยวขอใส่สายเส้นนี้หน่อยนะครับ ตัวนี้เป็นสายเสาสัญญาณนะครับเนี่ย หลังจากเรารีดลงมาเสร็จเรียบร้อยก็ใส่บริเวณจุดด้านล่าง ถ้าเส้นนี้ขาดนะครับ ก็หาซื้อได้เหมือนกันนะครับ เส้นหนึ่งก็ประมาณสักร้อยกว่าบาทนะ เส้นหนึ่งเนี่ย เส้นเล็กๆดำๆเนี่ยแหละครับ รวมส่งก็เกือบสองร้อยอยู่นะ อ่า ดังนั้นพยายามอย่าทำขาดนะครับ แล้วก็ถ้ามันขาดปุ๊บมันจะเสียเวลาครับ เราต้องไปหาซื้อแล้วก็ทำการ รออะไรอีกนะ อย่างต่ำสองสามวันนะครับ ก่อนมันจะส่งมา อ่ะโอเค ตอนนี้ก็รอนะครับ รอให้กาวแห้งแป๊บนึง เดี๋ยวผมจะทำการประกอบใส่แบตทดสอบเลยทีนี้ อ่ะโอเคเดี๋ยวเราประกอบด้านบนก่อนนะครับ จุดไหนที่เราดูแล้วสงสัยว่าอันนี้คืออะไรนะครับถ้ามันขาดมันหายนะครับมันจะมีผลอะไรกับตัวเครื่องไหมนะครับอะไรทุกอย่างนะครับมีผลกับเครื่องหมดนะนะครับเช่นตัวเล็กที่ผมใส่เมื่อสักครู่นี้ตัวเนี้ยถ้าเราไม่ใส่เข้าไปนะครับเวลาเราจิ้มซิมมันจะไม่เด้งนะตัวนี้จะเป็นตัวดันซิมออกมานะครับเนี่ยตัวเล็กๆแค่นี้แหละครับอ่าดังนั้นเวลาใส่ก็ต้องใส่ให้ครบนะครับเหมือนกับเส้นดำๆเล็กๆอ่ะที่ผมอธิบายให้ฟังว่าเป็นสายเสาสัญญาณอ่ะถ้าเส้นนั้นไม่มีหรือขาดไปเนี่ยแค่เส้นนั้นขาดนะครับมือถือไม่มีคลื่นเลยนะครับอ่าดังนั้นก็พยายามดูทุกจุดนะครับตัวไหนที่เราไม่ได้ใส่หรือลืมใส่อาจจะมีผลได้นะครับโอเคหลังจากใส่น็อตครบทุกตัวนะครับต่อไปเราจะทำการใส่แบตนะครับอ่าโอเคหลังจากใส่แบตเสร็จก็ทำการใส่ชุดด้านล่างนะครับทีนี้ตัวนี้ก็จะเป็นตัวครอบแผงวงจรตูดชาร์จนะครับแล้วก็ลำโพงใหญ่อยู่ตรงนี้นะถ้าลำโพงขาดก็เปลี่ยนชุดนี้แหละนะครับอ่าโอเคจากนั้นก็ทำการขันน็อตอัดคืนอ่าหลังจากเราใส่ตัวลำโพงใหญ่บริเวณด้านล่างนะครับตัวครอบแผงวงจรเสร็จก็ทำการเปิดทดสอบดูครับทีนี้เนี่ยตอนนี้เครื่องก็ขึ้นปกตินะครับอ่าจากนั้นก็ทำการใส่ฝาหลังฝาหลังตัวนี้เป็นฝาใหม่นะดังนั้นฝาหลังเนี่ยมันจะแน่นมากนะครับดังนั้นเวลาใส่นี่ต้องระวังนะครับบางทีเรากดแรงเกินไปเนี่ยอาจจะทำให้จอเบิร์นได้นะนะครับจอเบิร์นก็คือจอเป็นเส้นหรืออาจจะเป็นเสียหายไปเลยนะครับหรืออาจจออาจจะพังไปเลยนะครับอันนี้ต้องระวังนะนะครับไม่ใช่ว่าทำมาจนกระทั่งจะเสร็จแล้วนะครับมาใส่ฝาหลังจอเสียจอพังไปเลยนะครับอันนี้ก็ระวังค่อยๆกดไล่ทีละจุดนะครับค่อยๆกดไล่นะพยายามกดแบบทนุถนอมนะตัวนี้แบบใช้พลังน้อยที่สุดอะนะครับอ่ะโอเคถ้าไหนที่มาเยี่ยมชมก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับเดี๋ยวเราพบกันใหม่ครับขอบคุณครับ